สวัสดีค่ะนะคะมาพบกับเซลล์นะปฏิพัฒน์ออโต้นะคะวันนี้เราอยู่กันที่ร้านรถปฏิพัฒน์ออโต้นะคะวันนี้นะคะนะมาเติมสต็อกนะคะรถ SUV เข้าใหม่นะคะของร้านปฏิพัฒน์นะคะรถที่อยู่ตรงหน้าลูกค้านะคะคือ Isuzu นะคะ MU7 นะคะปี 2008 นะคะรุ่น Primo นะคะ Platinum Primo นะคะปี 2008 นะคะเครื่อง 3,000 ราคา 399,000 บาทนะคะลูกค้านะถ้าลูกค้าท่านใดนะคะอยากทราบรายละเอียดและเงื่อนไขในการออกรถนะลูกค้าสอบถามนะได้เลยนะคะว่ารถคันนี้เป็นยังไงนะคะเงื่อนไขในการออกรถนะคะขอแค่เพียงลูกค้ามีอาชีพและมีรายได้ที่สามารถตรวจสอบได้อย่างชัดเจนนะคะอันนี้เรารับประกันนะคะว่าลูกค้าออกได้แน่นอนนะคะเดี๋ยวเราไปชมรอบๆคันกันสักนิดหนึ่งนะคะขอแจ้งลูกค้าทราบนะคะคันนี้เพิ่งเข้ามายังไม่ได้สปานะคะลูกค้ายังไม่ได้สปานะสำหรับลูกค้าที่สนใจ SUV นะคะนัดเข้ามาดูรถได้เลยนะคะด้านหน้านะคะจะเป็นกระจังสีเงินโครเมียมนะคะมีไฟตัดหมอกนะคะตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าเดิมนะคะเป็นรุ่นของปี 2008 นะคะตัวนี้นะคะ นะแม็กตัวนี้เป็นแม็กเดิมนะคะของ Isuzu นะคะ 3.0 นะ DDI นะคะด้านรถบอกอย่างชัดเจนนะคะ ที่มองข้างนะคะมีไฟเลี้ยวนะคะมีคิ้วกันสาดมีบันไดขึ้นมือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถตัวนี้จะเป็นสีเทาบรอนซ์นะคะลูกค้าสีเทาบรอนซ์นะคะ สำหรับลูกค้านะคะท่านใดนะคะที่สนใจในรถ SUV นะคะผ่อนสบายกระเป๋านะคะลูกค้านึกถึงคันนี้ได้เลยนะนึกถึงคันนี้ได้เลยนะคะลูกค้าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน นะคะ นี่นะคะรถยังไม่ได้สปา มีกล้องถอยหลังนะคะด้านหลังนะลูกค้าสวยนะคะนะสวยมากๆนะคะลูกค้านะ ราคา 399,000 บาทนะคะลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะหรือชื่นชอบนะคะในรถรุ่นนี้ตัวนี้ นะคะบอกเลยว่าลูกค้าไม่ผิดหวัง นะคะข้างในจะเป็นเบาะสีครีมนะคะเบาะสีครีม นะ นี่เลยนะคะบอกเลยว่าสวยมากๆนะคะสวยมากๆ ให้ลูกค้าดูเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากทราบรายละเอียดและเงื่อนไขในการออกรถนะสอบถามนะได้เลยนะคะ ราคาเบาผ่อนสบายกระเป๋าสวยมากค่ะลูกค้าข้างในสีครีมนะคะตัดด้วยลายไม้ ตัดด้วยลายไม้นะคะ เป็นเกียร์ MT นะคะลูกค้าตัวนี้เป็นเกียร์แมนนวลนะคะเกียร์แมนนวลนะคะ สวยค่ะลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ชอบรถในเกียร์แมนนวลนะสวยนะคะลูกค้าสวยมากๆนะคะ วันนี้นะคะณมารีวิวนะคะรถคันนี้ให้กับลูกค้านะคะขอย้ำอีกครั้งนะคะขอโทษนะคะย้ำอีกครั้งนะคะ Isuzu นะคะ MU7 นะคะปี 2008 ราคา 399,000 บาทนะคะติดต่อณได้ที่ 0655989249 นะคะ 0655989249 นะคะ หรือลูกค้าสามารถ add ID สอบถามรายละเอียดนะคะ หรือ เดินทางมาดูรถกับเราได้เลยนะคะ นะคะฝากคุณลูกค้านะคะ กดติดตาม YouTube นะคะ กดกระดิ่งกด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจในการทำงานให้กับเซลนะในทุกๆวันด้วยนะคะ วันนี้ฝากรถคันนี้เอาไว้นะคะ เดี๋ยวดูซิว่าณจะเติมสต็อกคันไหนให้กับลูกค้าได้ชมอีก วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ